แน่นอนครับ งานใหญ่อีกหนึ่งงานที่เราพลาดไม่ได้ 29 เมษายนถึงวันที่ 4 พฤษภานะครับ ก็คืองานสถาปนิก 57 จัดหลายปีและทุกปีก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปีนี้ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ แล้วก็เมื่อใหญ่แล้ว พลาดไม่ได้ก็คือนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่นำมาในงานเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมี การเชิญของแขกรับเชิญที่อยู่ในงาน หลายรายนะครับ เข้ามาให้รู้ว่าของดีๆ ที่จะเข้าไปชมในงานแบบ สดๆเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูเลยนะครับ มีบริษัทที่ 1 Solar D Corporation เป็นเรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ บริษัทที่2นะครับพิมธาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากไม้ไผ่ นะครับ บริษัทที่ 3 ก็บริษัท Dolphin Aquaware นะครับ ก็เป็นเรื่องของหินสังเคราะห์ ที่นำเข้ามาในเมืองไทยนะครับ เราไปพบกันทีละ ท่านเลยนะครับ ท่านที่ 1 ก่อนนะครับ คุณสำลิดสิทธิวรานุวงศ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทโซลาร์ดีนะครับ สวัสดีครับแล้วก็ท่านที่
สวัสดีครับ
2 คุณวรพัฒน์ พิลมโสภานะครับอัลคอแวร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ขออนุญาตไปที่ทางบริษัทโซลาร์ดีก่อนโซลาร์ดีเนี่ยตัวหลักของโซลาร์ดีคืออะไรครับ
ผลิตภัณฑ์คือระบบผลิตไฟฟ้า
จากพลังแสงอาทิตย์
จากพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
บนหลังคาอาคาร
อ๋อหลังคาอาคาร
ครับรวมถึงหลังคาบ้าน
ครับ จนไปถึงขนาดถึงที่หลายคนบางทีผลิตกันเป็นล่ำเป็นสันเรียกโซลาร์ฟาร์มเลยหรือเปล่าครับอย่างนั้นเลยหรือเปล่า
ครับ จริงๆมีความเกี่ยวข้องกันครับเพราะว่าเมืองไทยเริ่มต้นจากโซลาร์ฟาร์มเป็นหลัก
ครับ อ่า
แต่ปัจจุบันเนี่ย ด้วยนโยบายด้วยเหตุผลหลายประการเนี่ยทำให้เราเริ่ม move มาสู่ส่วนที่เป็นการผลิตแบบกระจายตัวมากขึ้น
แบบครอบครัวนะครับ สามารถใช้ได้ในครัวเรือนได้
ก็เริ่มมาสู่ ใช่ครับ
ครับ
เริ่มมาสู่บนอาคารเพราะว่าเมื่อมาสู่บนอาคารเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีต้นทุนเรื่องของที่ดิน
ครับ
ครับ
หลังคาบ้านเรานี่แหละ
หลังคาซึ่งเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้ว
ครับ
เราก็นำมาใช้ประโยชน์ในการรับแสงอาทิตย์เสียครับ
อืม
นอกจากนั้นไม่พอพอรับแสงอาทิตย์ไปเนี่ยความร้อนก็ลดลงครับ
ครับ ครับ
ทำให้อากาศไหลผ่านใต้แผงขึ้นไปแล้วทำให้คูล หรือลดความร้อนของอาคารไปด้วย
อืมอันนี้สำคัญนะเพราะจริงๆเนี่ยคุณเกียรติชัยแน่นอนบ้านเราเนี่ย เรื่องของแสงแดดเรามีเหลือเฟือ
ใช่ครับ
ผมว่าบางประเทศขึ้นมาเนี่ยเขายังต้องการแสงแดดอย่างคนฝรั่งเนี่ยมาเมืองไทยมาอยากอาบแดดแต่บ้านเรามีเหลือเฟือเลยล้นเขาเรียกล้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ก็ต้องมาใช้ให้เกิดประโยชน์เขาเรียกพลังงานสะอาด
ใช่
ใช่ไหมครับพลังงานตัวนี้ผมต้องถามว่าหลายคนเมื่อ20กว่าปีก่อน
ครับ ครับ
จับต้องไม่ได้เลยโอ้โหแพงเหลือเกิน
ต้อง แม้กระทั่ง5 ปีที่แล้วก็ยังจับไม่ค่อยได้
ใช่ไหมครับแต่ที่โอ้โหร้อนมือเลยแบบมันแพงมาก
ครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับโซลาร์ดีราคาจับต้องได้
คือเนื่องจากเมื่อราว5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ
มันเป็นช่วงก้าวกระโดดของราคาครับ
อืม
เพราะว่ามีการ implement ลงทั่วโลกเยอะมากครับทำให้โรงงานเนี่ยสามารถขยายสเกลจนกระทั่ง
ครับ
ราคาเนี่ยตกลงมาในราวๆระดับ6มากกว่า6-70%
โอ้ราคาลดลงมาจาก 100% หายมา60-70 เลยแล้วครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ เช่นเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยสมมุติจากบ้านอาจารย์อยากติดเนี่ยครับ
ครับ ครับ
5-6 ปีที่แล้วบ้านราคาอาจจะถูกกว่านี้นะฮะอาจจะ3
อืม
ล้านได้บ้านเดียวสมมุติ
ได้บ้านเดียวครับ
แต่ว่าติดโซล่าอาจจะล้านกว่า
โอ้นั่นน่ะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยนะคนบางทีคิดเลยเหงื่อแตกเลยนะครับเดี๋ยวนี้เป็นไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ แต่เวลาผ่านมาราคาบ้านอาจจะแพงขึ้นนะครับ
4 ล้าน
อ่า
แต่โซลาร์เซลล์
ถูกลง
ถูกลงไม่
อาจจะเริ่มต้นแสนกว่าบาทก็เริ่มได้ละ
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ครับ
แสนกว่าบาทนี้ใช้ได้ทั้งหลังหรือเปล่าหรือใช้ได้เฉพาะแค่ห้องเดียว
ก็ จริงๆตรงนี้มันมีเรื่องรายละเอียดนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
เออ
เริ่มต้นจากแสนกว่า
ใช่
นะครับ
ครับแล้วก็เราความเข้าใจเดิมเนี่ยคือเราต้องการติดเพื่อใช้พลังงานจนครบทั้งบ้านนะครับ
ครับครับครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดนั้นครับเพราะว่าเมื่อเรามองว่าเราจะติดทั้งบ้านแล้วเก็บไฟฟ้าไปใช้กลางคืนอะไรเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ไม่จำเป็น อ๋อสะสม
แบตเตอรี่ก็เริ่มแพงแล้วครับ
อ๋อเริ่มแพง
แบตเตอรี่มีเสื่อมมีการเปลี่ยนครับ
อ่าใช่ครับ
แต่สิ่งที่ทำกันในปัจจุบันที่นิยมกันมากๆนะครับ
ครับ
เราก็ตัดแบตเตอรี่ที่มันทิ้งออกไปเลยนะครับแล้วก็ต่อเชื่อมต่อในระบบที่เรียกว่า
อ๋อ
on grid
ก็คือเอาง่ายๆว่า
เชื่อมต่อกับสายส่ง
มาสายตรงเลย
ใช่ครับ
จากหลังคามาใช้งานเลย
อ่า เหลือก็ส่งออกครับไม่พอก็ดึงเข้ามาจากข้างนอก
อ๋อ
ไปตามปกติเพราะฉะนั้นจะไม่มีข้อด้อยในการว่าไฟไม่พอใช้ไฟไม่พอแล้วก็เปิดนั่นไม่ได้เปิดนี่ไม่ได้ไม่มี
ครับ ครับ ไม่มีก็คือใช้ได้ตลอด
ครับ เรียบง่าย
นะเพียงแต่ช่วงกลางคืนก็คือไปดึงไฟที่สะสมเอามาใช้
ใช่ ดึงไฟจากสายส่ง
สายส่ง
ปกติครับที่เราใช้อยู่
อ๋อเอาง่ายๆไป mix เนี่ยสิใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
mix กับการไฟฟ้า
ครับ
หญิงการไฟฟ้าก็ต้องเกลียดกับทางคุณสำริดมากสิไปแย่งรายได้เขาเลยนะเนี่ย
<laughs> ผมคิดว่าตอนนี้การไฟฟ้า
หรือส่งเสริมเขาส่งเสริมหรือเขาเกลียดเขาส่งเสริมใช่ไหม
มันก็มีหลาย เขาส่งเสริมครับต้องให้เครดิตเขาส่งเสริมฮะ
อ๋อครับ
อย่างจริงๆแต่ก่อนเนี่ยไม่เท่านี้ครับ
อืม
ที่เริ่มบูมเข้ามาคือปีที่แล้วเนี่ยรัฐเริ่มออกนโยบายที่มีการรับซื้อไฟฟ้าครับ
ครับ อ่าครับ
ครับ
ก็คือซื้อจากคนที่ผลิตได้เองเนี่ยนะครับซื้อกลับไปด้วย
พอ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อครับ
ในขณะที่เราซื้อไฟใช้มาหน่วยละประมาณ4 บาท5 บาทนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราผลิตจากโซล่าร์เนี่ย
ครับ
แล้วเราขายไปให้เขาเขารับซื้อ7 บาท
อ๋อซื้อ7 บาท
แล้วก็ถ้าเราจะใช้เราก็ดึง4 บาท5 บาทมาใช้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นการสนับสนุนที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญในตลาดนี้
เออเขาซื้อราคาแพงกว่าการที่เขามาขายออก
ใช่ครับใช่ครับเพราะแน่คนก็ถามว่าทำไมต้องซื้อแพงล่ะเพราะรัฐมันไม่เสียประโยชน์เหรออะไรเงี้ย
อ่าครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าประโยชน์มันก็มีหลายทางครับอันที่หนึ่งเขาไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่
อืม ครับ
ครับ ก็ไปต่อสู้กับชาวบ้านอีกใช่ไหมฮะ
อ่า
สองเนี่ยการผลิตไฟฟ้าในแหล่งใกล้แหล่งใช้เนี่ยครับแทนที่จะผลิตบางปะกงดึงมาใช้กรุงเทพหรือต่างจังหวัดดึงมาใช้เนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันก็ทำให
ครับ
้ การผลิตที่ใกล้ๆเนี่ยลดการสูญเสีย
อ่า
ครับ
โอเคก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่เราได้รู้ว่าพลังงานสะอาดมีเกิดขึ้นมาไปชมรูปกันเลยดีไหมครับเห็นบอกติดรูปมาด้วยไปชมกันเลยครับ
ดีครับ
นี่ครับ
อ๋อตรงนี้เป็นส่วนของแอปพลิเคชันแหละครับ
ครับ
เพราะว่าระบบของเราเนี่ย
ลิงก์ต่อกับมือถือได้
แน่นอน ใช่ครับ
โอ
แอปพลิเคชันใน mobile ครับแล้วก็เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเราผลิตได้เท่าไหร่ต่อวัน
้ ครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวนี้สามารถดูได้จากมือถือแล้วนะ
ครับบอกว่ามี ใช่ระบบมีปัญหาไหมมีเมฆบังหรือว่าเป็นระบบผิดปกติเนี่ยดูได้ตลอดฮะ
ครับ ครับครับ
ครับ
มาถ้าท่านใดสนใจนะก็อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งช่องทางหนึ่งไปต่อครับ
ครับ
นี่อันนี้รูปภาพเลย
ครับนี่ก็เป็นตามบ้านลูกค้าครับ
เฮ้ยที่บ้านบางหลังถ้ามันมีต้นไม้แล้วต้นไม้กิ่งไม้หล่นมาใส่แป๊ะแตกไหมครับ
มันทนได้ถึงระดับทนได้ลูกเห็บได้แต่เป็นไซส์มันจะ
โอ้โหลูกเห็บนี้ก็ทนได้เยอะมาก
ใช่แต่มันจะมีขนาดที่เขาที่เพราะมันมีมาตรฐานของมันใช่ครับครับ
เพียงพอครับ แต่เอาง่ายๆกิ่งไม้หล่นก็ยังไม่ทำอันตรายตรงนี้ได้
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นครับ
นะครับ ไปต่อครับ โอ้
ครับ ก็สำหรับบ้าน
ครับ
คือเราเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสกับความเป็นบ้านนะครับเพราะฉะนั้นการที่อยู่บนบ้านเนี่ยมันต้องฟิต
ครับ
ต้องทำให้มัน เขาเรียกว่า ดูไม่แปลกแยก
ก็คือไม่ได้เป็นมะเร็งบนหลังคาเนอะบางทีบางคนบอกโอ้ไปใส่ว่าโอ้โหทำไมมันน่าเกลียดจังเลย
ดูกลมกลืนไปกับบ้าน ต้องครับถูกต้อง ใช่ใช่ครับ
เราก็ดูกลมกลืนทำให้ธรรมชาติมันดูสวยงามได้
ฮะ ครับ
นะครับมาไปต่อครับ นี่
นี่ก็เป็นเรื่องของขั้นตอนการทำงาน
อันนี้คือพอขึ้นไปปุ๊บเอาโซลาร์เซลล์ไปติด
ใช่
สุดท้ายกระเบื้องเขาแตกต่อ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็คือคนชำนาญ
ต้องชำนาญครับ
ขึ้นเป็นใช่ไหมครับราคาไม่แตกนะโอเค
ใช่ครับ ครับต้องการ access หลังคาก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องความปลอดภัยอะไรด้วยครับ
สำคัญ นะครับมาก็ต้องเป็นคนชำนาญงานนะครับ ใครที่ขึ้นหลังคาไม่เป็นในอันตรายมาก
ครับ
นะครับไปต่อครับ นี่อันนี้สวยเลย
ครับ คือบางที
แม่กลมกลืนดี
ฮะบ้านหลังคาเมืองไทยก็ไม่ค่อยเหมือนกับเมืองนอก
ครับ ครับ
เมืองนอกจะค่อนข้างเป็นลักษณะที่เป็นจั่วซะเยอะครับ
ครับครับ
บอกมาเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อน
ครับ
แดดเยอะเราก็เลยพยายามจะ มีเป็นหลังคาบ้านยา
ปัญญาครับ
เพราะว่าเราต้องการบังแดดทุกด้านใช่ไหมครับ
ครับ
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 ฮะเพราะฉะนั้นหลังคาไม่เหมือนกันเราก็ต้องเปลี่ยนให้ตามสภาพของมัน
ครับก็ เป็นไปตามดีไซน์ของรูปทรงของสถาปนิกนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ดูกลมกลืนนะไม่ได้แตกแยกนะครับแหม
ครับ ครับ
อันนี้ต้องไปยึดโครงเหล็กข้างบนด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
และการยึดโครงเหล็กเนี่ยจะเจาะทะลุกระเบื้องไหมครับเนี่ย
ไม่กระเบื้องไม่ได้เจาะครับ
ไม่เจาะเลยนะเป็นลักษณะของตัวอะไรครับจิ๊กซอว์เอามา
ครับครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าฮุกครับเป็นขอเกี่ยวก็คือสอดเข้าไปข้างใน
ฮุก อ๋ออันนี้คิดดีครับเพราะว่าบางทีมันไปเจาะบางทีน้ำแทรกซึมไปได้ปุ๊บหลังคารั่วแทน
เพื่อไปยึดกับโครงหลังคาครับ ครับ ฮะ
อ๋ออันนี้แสดงว่าอันนี้เป็นบ้านเก่าละระยะหนึ่งแล้วมาติดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ดูจากหลังคาได้ว่าคราบของฝุ่นละอองก็เยอะนะครับ
ครับ
อันนี้แถวไหนครับเนี่ย
อันนี้ที่ลาซานครับ ครับในกรุงเทพนี่เองฮะ
อ๋อ ไม่ไกลไม่ไกลนะดูแล้วมันเหมือนใหญ่โตมากเลยนะครับอันนี้
ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นไซส์ประมาณ10กิโลวัตต์ครับก็จะ อย่างผลิตไฟได้เดือนหนึ่งถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ 8-9 พันบาท
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะใช่ไหมครับมา
เยอะครับเยอะ ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งลาย ถ้าหลายท่านบอกว่าเรา ไม่ชอบเลยการไฟฟ้าขึ้นค่าไฟตลอดนะครับติดโซลาร์เซลล์แก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับมาท่านที่2ดีกว่าครับบริษัทดอลฟินคุณวรพัฒน์
ค่ะ
เห็นบอกว่านำเข้าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเครื่องครัวด้วยแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นหิน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นหินเทียม
ใช่ค่ะ
มีอะไรเป็นจุดพิเศษบ้างครับของบริษัทดอลฟินครับ
ค่ะคือเราจะมีสินค้าที่เป็นหินสังเคราะห์ทั้งหมดนะคะ
ครับหินสังเคราะห์
ใช่ค่ะหินท้าที่เป็นสินค้าที่เป็นหินสังเคราะห์เนี่ยก็จะมีข้อดีอยู่หลายอย่างนะคะ
ครับ เอาที่หนึ่งเลยครับข้อดี
อย่างเช่น อันแรกนะคะ non porous ไม่มีรูพรุน
ครับ ไม่มีรูพรุน
ใช่ ก็จะสามารถทนไม่ดูดซึมน้ำความชื้น
อ๋อสกปรกบางทีเช็ดบ่อยๆมันก็จะดำใช่ไหมครับพอไม่มีรูพรุนเพราะว่าจะ
เช็ดก็ ใช่ค่ะ ใช่
สะอาดตลอด
ถูกต้องแล้วก็
ใหม่ตลอด
ใช่แล้วก็ไม่มีทางที่เชื้อรากับแบคทีเรียจะมาฝังตัวด้วยอะค่ะ
อ๋ออันนี้ดีนะครับ อ๋อครั้นี้มันมีตัวหนึ่งที่ผมรู้อยู่ว่าพวกหินเทียมหรือหินสังเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
มักจะมีปัญหากับพวกน้ำยาทำความสะอาด
ค่ะ
พอทาไปปุ๊บโอ้โหแบบประเภทถ้าพูดภาษาไทยๆคือชาวบ้านบอกขี้กากขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ของเราเป็นไหม
ไม่เป็นนะคะเพราะว่าหินสังเคราะห์ของเราเนี่ยจะเป็น
โอ้อันนี้เยี่ยมมาก ครับ
lab grade material
ครับความหมายขยายความครับมันคือ
จะทนต่อกรดด่าง จะทนต่อกรดด่างสารเคมีนะคะ
อ๋อทนกรดทนด่างทนสารเคมีทุกชนิด
ใช่ใช่ค่ะพวกเครื่องใช้ในครัวเรือนน้ำยาทำความสะอาดก็สามารถเช็ดได้
ครับ โอ้เยี่ยมมากเลยถ้าอย่างนี้ไปใช้ในห้องแลบก็สบายเลยสิครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้สุดยอดครับ
ค่ะโดย
ผมเจอหลายที่พอก็เจองี้ก็ตอบไม่ได้นั่งอึ้งอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตอบแบบมั่นใจไม่ใช่พอไปโดนปุ๊บขี้กากขึ้นไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของเราดอลฟินไม่เป็นแน่
ใช่ค่ะ
นะครับ
และอีกข้อหนึ่งคือของเราเนี่ยมีความเป็น
ครับ
hygienic
อืม
สินค้าของเราเนี่ยจะเป็น food grade นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถสัมผัสอาหารได้โดยตรง
ครับ เออไม่เป็นอันตราย
กระ ใช่ค่ะกระบวนการผลิตก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ โอ้เยี่ยมครับ
ก็จะดีกับตั้งแต่ในห้องปลอดเชื้อโรงพยาบาลค่ะแม้ว่าสัมผัสกับเด็กก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
Green Design ครับ ครับ ครับแม่ก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งนะที่บางทีต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เอาง่ายๆว่าทุกวันนี้หลายคนให้ความสำคัญกับเครื่องใช้เด็กมาก
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะกลมกลืนแล้วไม่เป็นอันตรายกับผิวอันอ่อนโยนของเด็กนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
และจุดอื่นนอกเหนือจากตรงนี้มีอะไรไหมครับ
นอกจากนั้นนะคะยังมีเรื่องของ
ครับ
non toxic คือ
non toxic
เวลาที่มีการเผาไหม้เกิดควันขึ้นมานะคะ
ครับ มาควันพิษ
ใช่สูดเข้าไปไม่เป็นพิษค่ะ
อ่า ใช่ครับเวลาไฟไหม้ปุ๊บขึ้นมาไอคนที่น็อกก่อนเพราะเจอควันพิษ
ใช่
ไอ้นี่ของเราไม่เป็น
ใช่ค่ะไม่เป็นค่ะ
ใช่ไหมครับแต่เราจะลุกไฟมากขึ้นกว่าเดิม
ไม่ค่ะของเราค่าการลามไฟต่ำมากเลยค่ะ
ไม่ใช่ไหม อ๋อ
จะไม่ลามไฟ
โอ้สุดยอดนะเพราะบางที่นี่จะเป็นพวกวัสดุสังเคราะห์พวกนี้มันจะลามไฟ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของเราไม่ลามด้วย
ไม่ลามไฟค่ะ
โอ้เยี่ยม
ผิวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นลักษณะคล้ำขึ้นเฉยๆพอหลังจากเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วนำมาขัดใหม่ก็เป็นขาวกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ครับ โอ้โหดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เหลือเชื่อมาก
อันนี้คือคุณสมบัติของหินสังเคราะห์ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยทางกลุ่มออกแบบยอมรับในเรื่องของคุณสมบัติของหินสังเคราะห์ค่อนข้างมากอะค่ะ
ครับ ครับ มาตัวนี้คือผมว่าง่ายๆว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยแค่นี้ดีไซเนอร์ก็ชอบแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสุดท้ายมันเป็นเรื่องของการที่จะไม่เกิดการลามไฟอันนี้ยิ่งเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะตัวนี้เป็นเรื่องของหินนะครับมีตัวอื่นไหมครับของทางดอลฟินมีตัวอื่นอีกไหม
ค่ะ ของเราจะเป็นวัตถุดิบที่เป็นหินสังเคราะห์ทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับ
แรกๆเนี่ยคือเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องงานของ Made to Order เป็นหลัก
ครับครับ
ก็ได้รับผลตอบรับที่ดียอดขายก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
อ่า
ภายใต้แบรนด์สินค้า
อะไรครับ
La Vence นะคะ
ครับ
คือจะผลิตอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าที่เป็นตัวสำเร็จรูปอะค่ะ
อ้าว ว้าว เห็นบอกตอนนี้เขาล้ำกันไปถึงขั้นประเภทที่ว่าหินแบบเขาเรียกโปร่งแสงแสงลอดได้ของเรามีไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ของเราไม่ใช่แค่โปร่งแสงอย่างเดียวของเราเรืองแสงด้วยค่ะ
เป็นยังไงครับ โอ้เรืองแสงด้วย
เรืองแสงก็คือไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะเรืองแสงขึ้นมาจากเนื้อของวัสดุ
แสดงว่าปิดไฟขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแสงเรืองเข้ามาจากจะเป็นอ่างอาบน้ำ
ใช่ค่ะ